สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องเผือกทั้งกินเผือกทั้งเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมาทำเมนู ข้าวหน้าเนื้อของโปรดของพวกเราค่ะ วัตถุดิบที่เอามาทำนะคะ จะมีเนื้อที่หมักไว้แล้วค่ะ
หมักด้วยกระเทียมพริกไทยแล้วก็ซอสเทริยากินิดหน่อย
แล้วก็หัวหอมนะคะ
หอมใหญ่ค่ะ
ไข่ออนเซนสองฟอง ซอสเทอริยากิ น้ำมันมะกอก มิริน
น้ำซุปปลาดาชิแล้วก็โชยุแล้วก็น้ำตาลอีกนิดหน่อยค่ะ เริ่มจากเอาน้ำมันใส่ในกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อน เราก็ตามด้วยหอมใหญ่ ผัดจนหอมใหญ่ เหลือง
พอหอมใหญ่เริ่มเหลืองนะคะ ก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ
ลงไปค่ะ
ให้ผัดให้เข้ากัน
ทำกับข้าวหน่อยกันนะ
สุกนะคะ ก็ใส่น้ำซุปดาชิเข้าไปค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ ก็ปรุงด้วยซอสเทอริยากิ
โชยุ
โชยุนะคะ
มิริน
แล้วก็มิรินค่ะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ก็เคี่ยวกันผัด
ผัด ปิดฝา
แล้วก็ปิดฝานะคะ
เคี่ยวไปสิบห้าถึงยี่สิบนาที
สิบห้าถึงยี่สิบนาที พอครบสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะตักขึ้น ไปใส่จานกันค่ะ โอ้ ดูหอมน่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มจัดใส่จานแล้วนะคะ เราจะไม่กินข้าวเยอะค่ะ เริ่มราดน้ำก่อนนะคะ เพราะเราชอบแบบชุ่มๆกันค่ะ แล้วก็จัดเนื้อวางนะคะ ของน้องก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ากินจุ
ด่ากู ด่ากูเจ๊
ตอกไข่ออนเซนใส่นะคะ โอ้หิวเลยค่ะ เป็นอันเสร็จนะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวหน้าเนื้อของเราค่ะ มีปลาย่าง แล้วก็มีกิมจิ แล้วก็มีซุปมิโซะด้วยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะคะ